อินทรีราชาแห่งท้องฟ้า นักล่าผู้สง่างามที่เราคุ้นเคย แต่รู้ไหมว่ามีเรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องของวิสัยทัศน์ อินทรีมองเห็นได้ไกลกว่ามนุษย์ถึง 4-5 เท่า ลองนึกภาพนะ ถ้าเราเห็นกระต่ายที่อยู่ห่างไปแค่ 100 เมตร อินทรีจะเห็นมันได้จากระยะเกือบครึ่งกิโลเมตร ว้าว สุดยอดไปเลย คุณอาจจะอุทานแบบนี้ ใช่ครับ ยังไม่หมดแค่นั้น รู้ไหมว่าอินทรีบางชนิดสามารถจับเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองได้ ผมเคยอ่านเจอเรื่องอินทรีทองจับแพะภูเขาตัวโต โอ้โห พลังอะไรขนาดนั้น แล้วรู้ไหมว่ารังของอินทรีสามารถมีขนาดใหญ่ได้ถึงขนาดไหน บางรังมีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ 3 เมตร ใหญ่กว่าเตียง queen size อีกนะ น่าทึ่งจริงๆ ใช่ครับ นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของอินทรีนักล่าที่น่าเกรงขามแห่งท้องฟ้า อินทรีไม่ได้มีแค่ความแข็งแกร่ง แต่ยังมีความอดทนและฉลาดในการล่าอีกด้วย พวกมันเป็นสัตว์ที่น่าทึ่งจริงๆ สรุปแล้ว อินทรีไม่ใช่แค่นกที่สวยงาม แต่เป็นสุดยอดนักล่าที่มีวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยม พละกำลังมหาศาล และความฉลาดในการเอาชีวิตรอดทำให้พวกมันเป็นราชาแห่งท้องฟ้าอย่างแท้จริง